สวัสดีค่ะ ฝากติดตามกดไลค์ใส่คอมเมนต์ให้พวกหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิทานบ้านดอน ตอน ศรีธนญชัย นิทานเรื่องเก่าที่เล่าขานกันนานมาถึงสติปัญญาของเจ้าศรีธนญชัย ความฉลาดแกมโกงเอาตัวรอดคือความเป็นสุดยอดของเจ้าศรีธนญชัย เจ้าสีคนนี้ไม่เกี่ยวกับศรีสุวรรณนักร้องชื่อดังคนนั้นท่านอยู่ในเรื่องพระอภัย จะกล่าวถึงอโยธยาเมื่อคราก่อนเก่าในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแต่ในใจเราไม่มีใคร ท่อนสุดท้ายเป็นมุกควายป่าครับท่านลองเสี่ยงเล่นดูเผื่อมันจะผ่านขอให้ทุกท่านโปรดเห็นใจ อโยธยาเป็นที่ต้องการของนานาชาติแขกจีนฝรั่งอีกสารพัดมาท้าประลองไม่ขาดสาย การท้าประลองต้องเอาบ้านเมืองเป็นเดิมพันถ้าไทยพ่ายแพ้ต้องเสียบ้านส่วนตัวพวกมันไม่เสียอะไร เป็นกติกาบ้าบอคอหอยพอกไทยจึงต้องงัดวิชามะกอกสามตะกร้าออกมาใช้ วันหนึ่งจีนมาท้าแข่งเรื่องศิลปะถ้าจีนเป็นฝ่ายชนะไทยต้องสละบ้านเมืองให้ มีกฎสามข้อต้องเหมือนต้องมากประหยัดเวลาใครทำได้เป็นฝ่ายชนะคือกติกาที่วางไว้ พระราชาหันไปปรึกษาเจ้าสีโถเรื่องที่มาแค่นี้กระหม่อมชนะใสใส พระราชาจึงตกปากรับคำท้าเพราะเชื่อมั่นในวาจาของเจ้าศรีธนญชัย
Okay.
คนจีนใช้เวลาเพียงสามนาทีสะบัดพวกกันแต้มสีกลายเป็นมังกรตัวใหญ่ ทุกคนตะลึงในความวิจิตรงดงามประหนึ่งมังกรส่งเสียงคำรามเหมือนมีชีวิตจิตใจ ราชาสิ้นหวังหมดกำลังใจท้อแท้ต้องเสียบ้านเมืองเป็นแน่แย่จังอยากร้องไห้ ฝ่ายเจ้าสีไม่พูดพร่ำทำเพลงใช้มือจุ่มสีละเลงเป็นตัวไส้เดือนห้าไซ ทุกคนตะลึงเพราะคาดไม่ถึงว่าสีจะกล้าเอาตัวไส้เดือนทั้งห้ามาสู้มังกรตัวใหญ่ แต่กติกาก็ย่อมเป็นกติกาใครว่าได้เหมือนจำนวนมากกว่าประหยัดเวลาคือผู้มีชัย เพราะในโลกนี้ยังไม่มีใครได้เห็นมังกรหน้าตารูปร่างไม่แน่ไม่นอนเพราะเป็นเพียงสัตว์ในเทพนิยาย แต่ตัวไส้เดือนทุกคนต่างก็รู้จักรูปร่างหน้าตาก็แสนน่ารักเป็นเพื่อนชาวนาชาวไร่ กรรมการจึงตัดสินด้วยกติกาสรุปว่าชัยชนะเป็นของเจ้าศรีธนญชัย ใช้เวลาน้อยได้จำนวนมากเลยวาดได้เหมือนจึงทำให้ตัวไส้เดือนเอาชนะมังกรได้ นิทานเรื่องนี้มีมาแต่โบราณโบราณเราใช้ปัญญาปกเมืองป้องบ้านให้อยู่รอดปลอดภัย จนทุกวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องเล่ากล่าวขานว่าคนไทยก็คือลูกหลานของท่านศรีธนญชัย เราใช้ช่องโหว่เอื้อผลประโยชน์แก่กันและกันบางทีก็โกงแบบหน้าด้านๆแต่ดันถูกต้องตามกฎหมาย สงครามน้ำลายเอาเป็นเอาตายกันในสภาแต่กลับไม่ยอมมาพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวไกล ท่านผู้นำบอกจะทำตามคำมั่นสัญญาจะคืนความสุขให้ปวงประชาคงเป็นชาติหน้าตอนบ่ายๆ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีถูกรางวัลใหญ่งวดนี้ขอจบเรื่องศรีธนญชัย